สวัสดีค่ะอู้ <laughs> มือมือไม่ดำเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มือแดงนะคะ <laughs> สวัสดีเช้าวัน พุธค่ะ เมื่อคืนสาวนุขัดไม่เซตค่ะ เลยต้องตื่นมาต้องมาขัดตั้งแต่ตีห้านะตีห้าเลยมานั่งขัด อ่ะ สาวนุอยากให้ดูว่าสาวนุขัดยังไงเด้อค่ะ เอาประมาณนี้นะคะสาวนุจะให้ดู ตอนนี้ก็ลูกก็เขียวแดงมั่งค่ะ แต่ว่าเขียวน้อยน้อยแล้วค่ะ วันนี้วันนี้เขียวน้อย เนี่ยค่ะ ก็ประมาณเนี่ยเราไม่ต้องเทเยอะนะคะ มันคัดยากค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ แต่ว่าเราก็ต้องเอาเอาไปในทางทางนี่นะคะ ทางร่อนนะคะ ทางรูเนี่ยค่ะ อย่า อย่าอย่าอย่าขัดขวางด้วยค่ะ ไม่ได้ขัดขวางนี่ด้วยค่ะ มันกดยากค่ะ มันกดยากแล้วก็ลูกเขาจะไม่ไป ไปตามทางนี่ค่ะค่ะทำงี้ค่ะ เห็นไหมคะนี่ เห็นชัดไหม อันไหนลูกกดไม่ได้ลูกนี่ได้เราก็คัดออกค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเขี่ยลง เนี่ยค่ะ ลูกเงี้ยแล้วก็ อย่างงี้เราก็ไม่เอา เราจะเอาแต่ลูกดำๆค่ะ ลูกดำๆ แต่ลูกแดงบางทีก็เอาได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีขวัญแล้วค่ะ ถ้ามีขวัญติดเราก็เอาออกมั่งก็ได้นะคะจะได้มันจะได้ดูเรางามๆอะค่ะ นี่ค่ะ สาวนุก็ขัดอย่างงี้เนาะขัดอย่างงี้ แล้วก็ค่อยๆขัดลง โอ้กว่าจะได้ถังกัด กว่าจะได้ตังนี่ โอ้ นี่เด้อค่ะนี่ก็ประมาณลงอย่างเงี้ยค่ะขัดเพราะสาวเรนูขายแบบแบบขัดเด้อค่ะ ขายแบบเป็นลิตรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลิตรขายแบบขัดแล้วแต่สาวเรนูไม่ได้ส่งแบบว่าส่งทางเปลือกนะคะ คือเราขายเองอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วพอเขาไปซื้อแล้วเขาก็กินได้เลยอะค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันไหนนี่ไม่ได้แล้วก็ใบแล้วก็เอาออกเนี่ยค่ะ ค่อยๆเนี่ยค่ะ อ้าวค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะแต่หนูจะมาให้ดู โอ้วันนี้ก็ คงไม่ได้หลายคลิปเด้อค่ะ ก็คงจะได้แค่นี้แล้วไงก็ ค่อยนี่กัน ขัดไปขัดไปกินไปเงี้ยค่ะ <laughs> ขัดไปกินไป อร่อยดีค่ะ ช่วงนี้ แบะใหม่แบะสด จ้า ค่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจะเป็นอย่างนี้เออเออแล้วเราก็จะดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึง สอดสอด แล้วนี่ก็ถังขัดนี่เราก็เทไปเลย แต่สาวเดนูอาจจะเทช้าหน่อยเพราะว่าไม่มีคนถือกล้อง เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อุ้ย นี่ค่ะ งามเนาะค่ะ งาม ดู แข็ง งามค่ะ